สวัสดีครับอ่า อันนี้ก็จะเป็นรายการที่ลูกค้าสั่งนะครับ มีอันนี้เป็นชุดอินเวอร์เตอร์เนาะ สามพัน วัตต์ พร้อมด้วยแบตเตอรี่แล้วก็ พร้อมสาย connect ห้า เมตร พร้อมเข้าหัวแล้วก็ชุดขนานแผงสามแผงนะครับ ตัวนี้เป็นชุดขนานแผงสามแผงนะครับผม ตัวนี้ก็สายพร้อมเข้าหัวเรียบร้อยพร้อมกับแบตหนึ่งร้อยแอมป์ยี่สิบสี่โวลต์นะฮะ เดี๋ยวผมจะมา แนะนำวิธีการต่อใช้งานของชุดนี้กันนะฮะ อ่าขั้นแรกเราก็ ต้องมาต่อ แผงนะฮะอันนี้ผมจะยกตัวอย่างต่อเข้าแผงเดียวก่อนนะครับเพราะว่าแผง ที่ลูกค้า ได้ไปทั้งหมดสามแผงนี้ก็ไปละอันนี้ผมยกตัวอย่าง ก็ถ้าต่อ ต่อแผงเดียวก็ต่อเข้าหัวนี้ก่อนก็ได้ครับหัวไหนก็ได้ครับได้ได้ทุกอัน อันนี้หัวอันนี้ผมเข้า เป็นหัว หัวแบบเก่าเนาะให้กับลูกค้าไปละ ก็เสียบเข้าเลยนะ แล้วก็หมุนหมุนให้แน่น ถ้าหมุนมันจะดึงไม่ออกนะ ก็อีกอีกสองแผงที่ลูกค้าได้ไปก็ มาต่อเข้าตรงนี้เลยนะ ส่วนสายมันจะมีอยู่สองด้านนี้ก็ เหมือนกันนะครับ เอาด้านไหนก็ได้นะครับต่อเข้าตรงชุดขนานแผงนะครับ มันจะเสียบได้ คู่คู่ใดคู่หนึ่งเนาะ เสียบเข้าชุดขนานแผงเสร็จ ตรงนี้ ด้านที่เหลือก็มาเสียบเข้า connector เสียบด้านใดด้านหนึ่ง ก็คือมันมันจะ fix ไว้เลยว่าให้เสียบ เสียบได้ ของใครของมันเนาะ หลังจากนั้นก็ต่อแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่นี่ก็ใส่สี สีดำดำแดงๆนะคู่กัน ต่อแบตเตอรี่เสร็จก็ ตอนนี้เริ่มเปิดใช้งาน ตัวนี้เป็นเบรกเกอร์สำหรับ เปิดแบตเข้ากับเครื่อง เปิดแบตก่อน อ่าเปิดแบตเสร็จพอมันขึ้นอย่างนี้แล้ว ให้เปิดแผงตัวนี้เป็นเบรกเกอร์แผงนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นเบรกเกอร์ของ ตัวปลั๊กตัวนี้เนาะ อ่าเปิดแผงปุ๊บ แล้วค่อยมาเปิดสวิตช์ด้านข้างนี้นะฮะ ด้านข้างนี้มีสวิตช์นะฮะ เปิดสวิตช์ปุ๊บรอสักครู่นะฮะ อ่าตรงนี้พร้อมทำงานแล้วนะฮะพอพร้อมทำงานเราก็เสียบปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าเลย ตรงนี้ผมแนะนำให้ใช้ อ่าได้ ตู้เย็นหนึ่งเครื่องขนาดไม่เกิน หกจุดห้า คิวนะฮะ แล้วก็ทีวีหนึ่งเครื่อง พัดลมหนึ่งตัว ที่ใช้พร้อมกันนะฮะ เกิดจะใช้เครื่องซักผ้าก็อ่า ตรงนี้แนะนำให้ถอด ถอดตู้เย็นออกก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยใช้ นี่ขึ้นเบรกเกอร์ใช้ไฟฟ้านะฮะปึ๊บ ตอนนี้เครื่องทำงานแล้วฮะ พอเครื่องทำงานเนี่ยมันวัตต์มันจะขึ้นตรงนี้นะฮะ เนี่ยขึ้นมา ตรงเลขอันนี้อาจจะไม่เหมือนกันนะเลขข้างล่างนะแล้วแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าของลูกค้าเนาะพอดีตอนนี้ผมเสียบอยู่สามอย่าง ก็คือมีตู้เย็นมีพัดลมสิบแปดนิ้วแล้วก็ ทีวี จอ แอล อี ดี ตัวหนึ่งนะฮะ ตอนนี้เปิดอยู่ ใช้งานได้แล้วครับ ตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวเรื่องไอ การใช้งานตรงนี้เดี๋ยวผมส่งเข้าส่งคลิปให้ไปดูอีกทีหนึ่งว่าเซตกันยังไงเนาะ อ่าโอเคครับ